อู่ ขับรถเขาไปชนคนตุย ประกันจะรับผิดชอบไหมใครอยากฟังเรื่องนี้ พิมพ์ฟังมาค่ะพิมพ์คำว่าฟังมาค่ะ วันนี้ถามมาจากดรอาจารย์แดง รายละเอียดแน่นปึ๊กรับรองไม่พลาดแค่นี้ เอฟ ซี คุณดาถามมาเขาบอกคุณดาคะ หนูอ่ะ มีรถอยู่คันหนึ่ง ทำประกันชั้นหนึ่งแล้วหนูอ่ะก็เอารถไปเคลม เอารถไปเคลมอะค่ะ เขาเคลมนู่นนี่นั่นเคลมแห้งของเขานั่นแหละเข้ารถเข้าอู่ไปเคลม แล้วเดี๋ยวนี้อู่เขาจะไม่มีบริการรับส่งรถ ใช่ไหม เขาจะมีบริการรับส่งรถมารับรถลูกค้าไปไปที่อู่เองโดยที่เราไม่ต้องไปอู่เขาจะมีบริการแบบนี้ แล้วก็มีเอารถมาส่งให้ลูกค้าถึงบ้าน ใครเคยใช้บริการนี้แล้วบ้าง สะดวกสบายค่ะเดี๋ยวนี้อู่เอยศูนย์บริการเอยอะไรแบบนี้เขาจะมีบริการแบบนี้ค่ะก็คือไปรับรถลูกค้าถึงบ้าน นะคะแล้วก็พอเสร็จแล้วก็เอารถไปส่งลูกค้าถึงบ้าน นี่ และ เอฟ ซี คุณดาคนนี้ก็ใช้บริการนี้ วันนั้นรถเสร็จ เคลมเสร็จเรียบร้อย ในระหว่างทางที่คนที่อู่อะ ไม่รู้เป็นช่างหรือเป็นใครอะเนาะแต่เป็นพนักงานที่อู่อยู่แล้ว ขับรถมาจะมาส่งรถให้ลูกค้า ก็พลาด ไปชนคนตึงเข้า แล้วที่สำคัญตุยด้วย เขาเอารถไปขับรถชนคนตุยยังไม่ทันถึงบ้านลูกค้าเลยยังไม่ทันส่งรถเลย ปรากฏว่าโทรแจ้งบริษัทประกันเพราะเขาทำประกันชั้นหนึ่ง โทรแจ้งบริษัทประกัน แจ้งลูกค้าครูดา บริษัทประกันบอกว่า บริษัทไม่คุ้มครอง มันอยู่นอกเหนือไม่คุ้มครอง เอฟ ซี ครูดางงว่าเอ้า ไม่คุ้มครองเหรอ ทำไมไม่คุ้มครองอ่ะเขางงเพราะเขาบอกว่ารถอ่ะเขาก็อนุญาต ให้ให้อู่เอาไปซ่อมแล้วก็ขับเขาอนุญาตเขาเป็นคนอนุญาต ซึ่งเขาก็จำว่า ใครก็ตามที่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าของรถหรือเจ้าของกรมธรรม์ ให้ขับรถคันนั้น เสมือน ผู้นั้นเป็นผู้เอาประกันภัยเอง บริษัทประกันต้องคุ้มครอง ใช่ไหม จำได้ไหมข้อนี้ แต่บริษัทประกันปฏิเสธ บอกว่าไม่คุ้มครอง เอฟ ซี ครูดาคนนี้ก็เลยครูดาขอข้อกระจ่างเกี่ยวกับตรงนี้หน่อยค่ะ ไม่คุ้มครองจริงเหรอคะแล้วตอนนี้ญาติของคู่กรณีที่ตุยอ่ะเขาก็เตรียมฟ้องแล้วด้วย เขาฟ้องใคร เขาฟ้องบริษัทประกัน เขาฟ้องคนขับ แล้วเผลอๆไม่แน่เขาอาจจะมาฟ้องหนูด้วยค่ะ ที่เป็นเจ้าของรถ บริษัทประกันจะไม่รับผิดชอบเลยเหรอคะ หนูทำชั้นหนึ่งไว้นะคะทีนี้ ครูดาถามว่า ถาม เอฟ ซี ครูดานะ ว่าเคสนี้ บริษัทประกันต้องคุ้มครองไหม ถ้าคุ้มครองตอบคุ้มครอง ถ้าไม่คุ้มครองตอบไม่คุ้มครองค่ะ เดี๋ยวมีคำตอบให้อันนี้ไปถามมาแบบ ชัดๆเลยวันนี้กระจ่างแจ้งแดงแจ๋เลย หลายคนบอกคุ้มครองอ่าคุณตุ๊กตาบอกไม่คุ้มครองค่ะอ่าคุ้มครองบ้างไม่คุ้มครองบ้างคุ้มครองบ้างไม่คุ้มครองบ้างอ่ะคุ้มครองค่ะไม่คุ้มครองค่ะอืม อืม เคสยากนะเห็นไหม เห็นไหม เครียดเลยเนาะเจอแบบนี้เนาะ เพิ่งไปเคลียร์มาสดๆร้อนๆเนี่ยออกมาตึงชนคนตุยอีกต่างหาก โอ้ยตายแหละ ตอบ คนที่ตอบว่าคุ้มครอง ก็ตอบถูก คนที่ตอบว่าไม่คุ้มครอง ก็ตอบถูกค่ะ หลายคนบอกเอ้าอะไรวะ <laughs> มันต้องดูไปทีละประเด็นค่ะ วิธีการวิเคราะห์คุณราถึงบอกว่า ซื้อประกันคุณต้องซื้อกับมืออาชีพเท่านั้น ไม่มีใครตอบเราได้นอกจากคู่มือตีความ คู่มือตีความของที่ทุกบริษัทประกันจะย่องต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้มาดู ในส่วนของความคุ้มครองตัวรถก่อนนะดูไปทีละส่วนก่อนนะดูไปทีละหมวดนะมันจะอยู่ที่ข้อหก มันจะมีในส่วนไม่ว่าจะเป็นกรมธรรม์ประกันภัยประเภทไหนโดยเฉพาะรถยนต์ เขาจะมีหมวดข้อยกเว้นที่เป็นข้อยกเว้นโดยพื้นฐานทั่วไปกับข้อยกเว้นเฉพาะหมวด แล้วมาดูข้อยกเว้นของในส่วนของตัวรถก่อน ข้อหก ที่วันนั้นบริษัทประกัน บอกกับ เอฟ ซี ครูดาว่าไม่คุ้มครอง เคสนี้ไม่คุ้มครองในส่วนของคนขับ เขาพูดแบบนี้แต่ เอฟ ซี ครูดางงว่าไม่คุ้มครองในส่วนคนขับยังไงวะในเมื่อหนูหนู อนุญาตเขา มาอ่านตรงนี้ค่ะในคู่มือตีความนะเพราะฉะนั้นเป๊ะแน่ ข้อที่หกเรื่องการสละสิทธิ์ ในกรณีที่มีความเสียหายต่อรถยนต์เมื่อบุคคลอื่นเป็นผู้ใช้รถยนต์โดยได้รับความยินยอมจากผู้เอาประกันภัยบริษัทสละสิทธิ์ในการไล่เบี้ยจากผู้ใช้รถยนต์นั้น เว้นแต่การใช้โดยบุคคลอ่ะเอาอันนี้ก่อน คำว่าคู่มือตีความมันต้องตีความกฎหมายมันต้องตีความคำว่าบริษัทจะสละสิทธิ์ในการไล่เบี้ยจากผู้ใช้รถยนต์นั้นหมายถึงว่า ถ้าใครก็ตามที่เอารถของเราไปขับแล้วได้รับความยินยอมจากเราแล้วเอารถไปชนตึง บริษัทประกันจะต้องซ่อมรถให้เรา และสละสิทธิ์การไปไล่เบี้ยไล่เบี้ยหมายถึงใครอะเราให้น้องขับ คำว่าไล่เบี้ยคือต้องไปเก็บ จากไอ้คนผิดซึ่งไม่ใช่เจ้าของกรมธรรม์ บริษัทจะต้องสละสิทธิ์การไล่เบี้ยก็คือไม่เรียกเก็บจากคนขับถูกไหมเพราะคนขับได้รับการอนุญาตจากเจ้าของกรมธรรม์หรือเจ้าของรถแล้ว ตรงนี้เคลียร์ไหมคะ ตีความไปทีละส่วนก่อนนะ ถ้าเราอนุญาตให้ใครก็ตามมาขับรถเราที่มีประกันโดยเฉพาะเคสนี้ประกันชั้นหนึ่ง คุณขับรถไปชนตึงบริษัทประกันจะต้องซ่อมรถให้เราแล้วต้องสละสิทธิ์การไล่เบี้ยไม่ไปเอาผิดกับไอ้คนขับที่ขับรถเราห้ามไปไล่เบี้ยคืน you know เคลียร์ไหมตรงนี้ เคลียร์พิมพ์เคลียร์ก่อนค่ะเดี๋ยวจะไปประโยคถัดไป เคลียร์พิมพ์เคลียร์ก่อน ถ้าเป็นตามเคสนี้ปกติ ที่เราพูดกันปกติคือซ่อมถูกไหมคะ ซ่อมรถเราถูกไหมคะ แต่มันมีข้อแม้ไง หลังจากนั้นมันมีประโยคหลังจากนั้นอีกว่า เว้นแต่ เห็นไหมเว้นแต่ การใช้รถ โดยบุคคลของสถานให้บริการเกี่ยวกับการซ่อมแซมรถ เป็นไง สถานให้บริการเกี่ยวกับการซ่อมแซมรถ อูไหม อูไหม การทำความสะอาดรถ การบำรุงรักษารถ หรือการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเมื่อรถยนต์ได้ส่งมอบเพื่อรับบริการนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายื่นกุญแจให้อู่ ยื่นกุญแจให้ร้านล้างรถ ยื่นกุญแจให้ร้านติดตั้งอุปกรณ์เครื่องเสียงเพิ่มเติม เมื่อนั้น ประกันไม่คุ้มครองทันที เพราะฉะนั้นเคสนี้ ไม่ซ่อมรถเรานะคะ ซวยเลย ซวยเลย ประกันชั้นหนึ่ง ในครั้งนี้ แปลงร่างเป็นประกันชั้นสามทันที เพราะไม่ซ่อมรถเราแล้วค่ะตอนนี้ คำถามถัดไป เอาละคนที่เราไปชนเขาตุยเย่อะ คนตุยอยู่นะเขาจะฟ้องอยู่เนี่ย บริษัทประกันพูดไม่หมดไงวันนั้น พูดไม่หมดเขาพูดแค่ว่าไม่คุ้มครอง พอซวยแล้วทำไงคะใครต้องรับผิดชอบ เจ้าของสถานบริการ ถามว่าลูกน้องจะมีปัญญาจ่ายไหม แนะนำนะคะร้านที่ทำอัดฉีดหรืออะไรใดๆเขาถึงบอกว่าให้ควรทำประกันภัยความรับผิดบุคคลภายนอกเอาไว้หรือทำ พี แอล อ่ะเขาเรียก พี แอล ทำประกันภัยความรับผิดบุคคลภายนอกเอาไว้แต่ส่วนใหญ่บริษัทประกันอะน้อยมากที่เขาจะรับทำเพราะความเสี่ยงเยอะ เคยเห็นข่าวไหมอะ ที่ ลูกน้องรถอะเอา เอา บี เอ็ม เหรอหรือว่าเบนซ์วะ ของลูกค้าไปขับไปรับสาวฟิวฟิว เคยเห็นไหมเคยได้ยินข่าวไหม ที่เป็นข่าวออกเป็นข่าวน่ะ นั่นแหละ อืม เพราะนั้นใครทำร้านร้านอัดฉีดร้านอะไรที่เกี่ยวกับบริการล้างรถยนต์น่ะ ทำประกัน พี แอล ไว้ ประกันความรับผิดบุคคลภายนอกแบบนี้ค่ะชนตึงขึ้นมาลูกน้องเราไปขับรถถอยเข้าถอยออกถอยหน้าถอยหลังชนโครมเขา จะได้ <laughs> มีวงเงินซ่อม อ่ะทีนี้มาต่อเคสนี้ยังไม่จบเพราะมันไม่ใช่แค่รถพังทุกคน คนตุย คนตุยอ๋อ บี เอ็ม ใช่ไหมคุณอาร์ตี้โอ้คุณดาจำไม่ได้แล้วไม่รู้ บี เอ็ม หรือว่าเบม คนตุยอะ ในเราก็ต้องมาดูอีกเห็นไหมคนทำประกันมืออาชีพต้องมาดูอีกในหมวดความรับผิดบุคคลภายนอกมันมีข้อยกเว้นไหม มันมีข้อยกเว้นไหมหมวดความรับผิดบุคคลภายนอกมีข้อยกเว้นแบบแบบหมวดการซ่อมรถไหม ในส่วนของการที่บริษัทจะสละสิทธิ์ไม่ซ่อม ไปเปิดดู ไม่มี เมื่อไม่มี บริษัทต้องชดใช้ค่ะ พรบก็ต้องจ่ายให้ห้าแสน ประกันภาคสมัครใจทำไว้เท่าไหร่ล่ะถ้าขั้นต่ำห้าแสนก็ต้องจ่ายห้าแสนจะมาปฏิเสธการจ่ายไม่ได้ แต่วันนั้น เอฟ ซี ครูดาเขาฟังมาแค่แบบว่าไม่คุ้มครองเลยแบบนี้ไม่คุ้มครอง ไม่เข้าเกณฑ์คนขับ เอฟ ซี ก็งงอะไรวะ ไม่คุ้มครองยังไงอะไหมวันนี้เคลียร์ไหมกระจ่างไหม เวลาดูดูแต่ละช่องดูแต่ละหมวด หมวดตรงกลางไม่คุ้มครองเลยค่ะเพราะมันอยู่ในข้อยกเว้น ใครผิดก็ต้องซ่อมรถให้เขา เพราะฉะนั้นเคสนี้ใครคะเจ้าของอู่นายจ้างและลูกจ้าง <laughs> ต้องร่วมกันรับผิดซ่อมรถ แล้วก็ส่วนของประกันก็ต้องรับผิดชอบจ่ายแทนเสมือนรถคันนี้ทำประกันชั้นสามเอาไว้เลย ในส่วนของความรับผิดบุคคลภายนอกไปชนบุคคลภายนอกเนี้ยคุณก็ต้องรับผิดเพราะรถคันนี้ที่ทำประกันเอาไว้เอาประกันเอาไว้อะ ไปชนเขา จะไม่จ่ายไม่ได้ เคลียร์ไหมคะแค่นี้เคลียร์ไหมคะจบไหม